สวัสดีค่ะพบกับ YuRiUkuri อีกแล้วนะคะวันนี้ยูริมี item beauty ที่น่าสนใจมากๆนะคะมาให้สาวๆได้ดูกันนั่นก็คือยาทาเล็บที่จะทำให้เล็บของเราเงาเหมือนกระจกนั่นเองนะคะนี่เลยที่ Facebook เนี่ยเขากำลังแชร์กันสนั่นลั่นโลกเลยนะว่าเป็นยาทาเล็บแบบนี้นะคะที่ทาแล้วเนี่ยมันจะวาวๆแบบเป็นกระจกวิบวับวิบวับแบบนี้นะคะโอ้ดูเก๋สวยงามนะคะโดยตัวนี้เนี่ยเขาบอกจุดเด่นว่ามันไม่ต้องใช้ผงขัดเล็บให้มันเงาเลยนะคะปกติเนี่ยเราไปทาเล็บที่ร้านนะคะอยากจะทาเล็บแนว mirror หรือแนวกระจกเนี่ยเราก็จะต้องใช้ผงขัดเล็บนะคะจะมาทำเองที่บ้านมันก็ขัดดูแบบไม่ทั่วถึงดูไม่สวยใช่ไหมแต่เนี่ยยูริไปเห็นใน Facebook มานะว่าแบบมันเป็นตัวที่ออกใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใช้เพียงยาทาเล็บแค่2ตัวเนี่ยก็สามารถมีเล็บสวยๆเงาๆแบบกระจกได้แล้ว ก็นั่นแหละค่ะจึงทำให้ยูริเนี่ยแบบ มือเนี่ยสั่นงิกจะต้องกดสั่งซื้อนะคะอยากจะลองดูว่าเฮ้ยมันจะดีจริงอย่างที่เขาบอกไหมนะคะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยตะเนนเป็นยาทาเล็บยี่ห้อรูรานั่นเองนะคะนี่ก็น่าจะมีขายตามร้านอุปกรณ์ทำเล็บทั่วไปแล้วนะตอนนี้แต่อันนี้ยูริสั่งมาจาก Facebook นะคะอันนี้มันจะมีตัว base นะคะตัว base ที่เป็นขาวๆแบบนี้นะคะเอาทาก่อนนะหลังจากนั้นเราก็จะทาตัวสีเงินๆในนี้เคลือบให้มันเป็นกระจกเงานะคะโดยเจ้ายาทาเล็บตัวนี้ทางร้านเขาบอกว่ามันเป็นยาทาเล็บนะคะชนิดแบบว่าปลอดสารนั่นเองก็คือจะมีส่วนผสมของน้ำเป็นหลักนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะแบบไร้สารเคมีนะคะที่สำคัญเนี่ยมันก็จะกลิ่นไม่ฉุนเหมือนยาทาเล็บทั่วไปนะคะแต่ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ได้ไม่นานนะคะคืออยู่ได้ไม่กี่วันนะคะมันสามารถลอกออกได้ง่ายๆแบบแผ่นฟิล์มก็คือถ้าสมมุติเราเบื่อแล้วมันต้องใช้ยาล้างเล็บเลยนะคะก็คือใช้เจ้ามือของเราเนี่ยแหละดึงนะคะตัวเล็บออกมามันก็จะแบบลอกออกมาเหมือนแผ่นฟิล์มเลยนั่นเองโอ้โหแต่ถ้าใครนะคะต้องการอยากให้มันอยู่ทนอยู่นานเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ใช้พวกแบบ top coat นะคะใส่ๆเคลือบทับอีกทีหนึ่งมันก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้นโอเคอย่ารอช้านะคะเรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่ามันจะเงามันจะวาวเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่ามาจัดไปค่ะยูรินะคะจะทาเจ้าตัวนี้ก่อนเลยตัว base ของเขานะคะที่เป็นสีขาวขุ่นตัวนี้นั่นเองนะคะทาก่อนเป็นตัว base เพื่อให้เล็บของเราเนี่ยมันดูเรียบเนียนเสมอกันก่อนนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะเราทาตัวเบสใสเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็กลิ่นน้ำยาของเขาไม่ฉุนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะที่สำคัญแห้งไวมากค่ะนี่ก็คือแบบทาปุ๊บก็รอแบบแป๊บเดียวเองนะคะไม่ถึงแบบ1นาทีมันก็แห้งแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาทาตัวนี้เลยค่ะตัวยาทาเล็บสีเงินเงินอันนี้นะคะให้มันแบบเงาเหมือนกระจกนี่ลุ้นมากเลยนะว่ามันจะเงาจริงไหมนะคะมาทากันเลย ทาเสร็จแล้วนะคะง่ายมากๆจนน่าตกใจนะคะเฮ้ยมันเงาเหมือนกระจกจริงๆด้วยอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยนะอันนี้ยังไม่ได้เก็บขอบรายละเอียดอะไรเลยนะคะทาเสร็จแล้วก็มีความเลอะนิดหน่อยนะคือตัวเนี้ยทาแล้วตอนแรกเรานึกว่าแบบมันไม่มีสีอะไรอะมันดูแบบใสๆนะคะใสๆแล้วดูเหมือนกระจกนิดๆพอแบบมันแห้งปุ๊บมันเงาปั๊บจ้าสวยมากเลยอะแล้วก็ทาง่ายมากนี้แบบตกใจนะคะประทับใจมากเลยแบบดีกว่าไปทำร้านอีกอะง่ายมากนะคะแล้วก็แห้งแล้วด้วยคือแห้งไวมากนะคะแต่ว่าที่เขาบอกว่ากลิ่นตัวนี้ไม่ค่อยฉุนอันนี้ยูริว่ามันยังมีกลิ่นฉุนๆอยู่บ้างนะคะก็คือรู้ว่าเป็นยาทาเล็บแหละแต่ว่าตัวเบสนะคะของเขาไม่มีกลิ่นก็จริงแต่ว่าตัวนี้มีกลิ่นอยู่นะคะรู้สึกว่าแบบมันมีกลิ่นแบบเหมือนน้ำยาทาเล็บเนี่ยแหละนะคะก็ฉุนอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่มากจนเกินไปเนาะนี้เรามาลองลอกดูสักเล็บนะคะเดี๋ยวขอลอกนิ้วก้อยดูว่ามันจะออกเป็นฟิล์มแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะพอนี้ก็แห้งแล้วพอสมควรนะคะ เฮ้ยนี่ลอกออกเป็นฟิล์มใสๆเหมือนที่เขาบอกจริงๆอ่ะมาเป็นแผ่นฟิล์มเลยนะคะนี่ก็ลอกออกง่ายดีนะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาล้างเล็บเลยนะคะแค่แบบกระแซกระแซแล้วก็แบบดึงออกมาได้เลยนะคะแต่ว่าอย่างที่เขาบอกเนอะถ้าอยากให้มันติดทนขึ้นเนี่ยก็คงต้องใช้พวกแบบ top coat สีใสๆเนี่ยทาเคลือบทับอีกทีนะคะมันจะได้ติดทนนะถ้าแบบเราทาแค่นี้นะบางทีมันอาจจะแบบหลุดลอกนะคะแล้วก็ถลอกออกไปได้ง่ายๆเนาะเอาละค่ะเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่าเจ้ายาทาเล็บสีกระจกของยี่ห้อรูร่านะคะมัน work ไหมนะคะบอกเลยว่า work มากๆนะคะคือที่ยูริชอบมากๆคือมันแห้งเร็วมากๆเลยคือทาเจ้าตัว base ปุ๊บแห้งปั๊บทาตัวกระจกปุ๊บแห้งปั๊บคือมัน work มากๆนะคะและที่สำคัญกลิ่นมันก็แบบไม่ฉุนมากนะคะกลิ่นไม่ฉุนจนเกินไปอย่างที่บอกก็จะมีแค่ตัวสีเงินเงินตัวนี้ที่จะมีกลิ่นหน่อยส่วนสำหรับตัว base เนี่ยไม่มีกลิ่นฉุนใดๆเลยนะคะแล้วก็ทาง่ายนะคะยูริคิดว่าแบบมือใหม่เพิ่งหัดทาเล็บเนี่ยก็ทาได้ง่ายๆเองเลยไม่จำเป็นจะต้องแบบอยากทาเล็บแบบสีกระจกแบบนี้จะต้องแบบใช้ผงขัดเงาคือแบบไม่ต้องละเอามากๆนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมัน work มากนะคะสอยมาแล้วรู้สึกแบบดีอะคิดถูกแล้วอะที่สอยมาจริงๆนะแต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่บอกนะคะว่าเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยทนนะคะก็คือสามารถลอกออกมาได้เลยนะคะลอกออกมาเป็นแผ่นฟิล์มได้เลยนั่นเองแต่นะก็เราก็สามารถแก้ไขได้โดยการใช้พวก top coat นะคะพวก coat ใสๆเนี่ยทาทับไปนะคะเพื่อให้มันติดทนนานมากยิ่งขึ้นอันนั้นก็เป็นการแก้ไขได้ง่ายๆเนาะก็สรุปแล้วคือมัน work มากราคาเจ้าตัวนี้นะคะมันก็อยู่ที่ประมาณ200กว่าบาท250ถึง290ไม่เกินนี้นะคะสามารถไปดูตามร้านอุปกรณ์ทำเล็บได้เลยหรือว่าถ้าใครแบบสั่งซื้อออนไลน์ก็ลอง search ดูนะคะยี่ห้อรูร่าเนาะแบบ work มากๆนะคะสำหรับตัวนี้กันนั่นแหละค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะให้ยูริเนี่ยไปสอยสินค้าตัวไหนมารีวิวให้ดูอีกนั้นนะคะสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิป YouTube นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวยูริจะเลื่อนลงไปอ่านแล้วก็ในโอกาสถัดๆไปเนี่ยจะมารีวิวให้ดูกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับครั้งนี้นะอย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ของยูริและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ดึงๆจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่คือท่าทาเล็บสไตล์สาวพื้นบ้านจริงๆนะคะ เราก็ต้องทาท่านี้แหละ มันถนัดที่สุดแล้ว เล็บมันใกล้หน้าที่สุดนะคะยูริเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็คงทาท่านี้กันใช่ไหมล่ะ